สารเติมเต็มกับการฉีดโบต่างกันอย่างไร สารเติมเต็มเป็น hyaluronic acid หรือเป็น HA ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาริ้วรอยร่องลึก เติมเต็มส่วนที่หายไป ให้ใบหน้าดูอิ่มและสดใสมากขึ้น ปรับร่องลึกให้ดูตื้นขึ้น นิยมใช้บริเวณใต้ตา ร่องแก้ม หรือปรับรูปหน้าที่ยังไม่ได้รูปให้สวยสมส่วนมากกว่าเดิมขึ้น เช่นการฉีดสารเติมเต็มบริเวณริมฝีปากทำให้ปากดูอวบอิ่ม หรือฉีดสารเติมเต็มบริเวณคางที่ช่วยทำให้หน้าดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนการฉีดโบหรือโบทูลินัมท็อกซิน เป็นสารสกัดจากแบคทีเรียที่มีชื่อว่าคลอสตริเดียมโบทูลินัม ลดริ้วรอยโดยการทำให้มัดกล้ามเนื้อคลายตัว นำมาฉีดในบริเวณมัดกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆของใบหน้า เช่นหน้าผาก หว่างคิ้ว กราม หรือบริเวณกรอบหน้า ช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ทำให้ริ้วรอยลดลง กรามดูเล็ก และกรอบหน้ากระชับมากยิ่งขึ้น สรุปคือการฉีดโบจะช่วยเรื่องริ้วรอยเวลาเราแสดงอารมณ์หรือต้องการปรับรูปหน้าให้เล็ก และกระชับมากยิ่งขึ้น ส่วนการฉีดสารเติมเต็มจะฉีดเพื่อให้ใบหน้าอิ่มฟูดูสดใส เติมเต็มร่องลึกให้ตื้นขึ้น และผิวดูเปล่งปลั่งขึ้น สรุปแล้วการฉีดสารเติมเต็มเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีใบหน้า มีริ้วรอยร่องลึก เช่น ร่องแก้มใต้ตา เหมาะกับคนที่มีปัญหาใบหน้าไม่ได้รูป เช่นพวกขมับตอบ หน้าแก้มหาย หรือเหมาะกับคนที่อยากปรับรูปหน้า เช่นการเติมปากให้ดูอวบอิ่ม ปรับรูปหน้าให้สมส่วนโดยการฉีดที่คาง เหมาะกับคนที่อยากผิวดูเปล่งปลั่ง ดูสุขภาพดี บอกได้เลยนะคะ ถ้าเข้าวงการนี้แล้วเข้าแล้วออกไม่ได้ ยิ่งเป็นการปรับรูปหน้าแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาศึกษา และเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเลยค่ะ เพราะการปรับรูปหน้าถือว่าเป็นการเพิ่มมิติให้กับใบหน้า พร้อมทั้งยังแก้ไขปัญหาในส่วนต่างๆ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น แค่จิ้มนิดเดียวหน้าก็สวยแล้ว ให้ feel ในความสวยในรูปแบบของคุณ ที่สำคัญเราต้องเลือกใช้สารเติมเต็มระดับคุณภาพ ที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นสารเติมเต็มแท้ที่คลินิกความงามและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลือกใช้ เพื่อผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัย ควรทำกับคลินิกที่มีมาตรฐาน และปรึกษาหมอผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นในการทำแต่ละครั้งนะคะ